โอ้เจ้าสมอนแคท สมอนแคท อ่ะ หิวแล้วลูกอ่ะ ข้าให้ ให้เพิ่มให้เพิ่ม อันนั้นเจ้า บัดดี้มันกินพ่องไปละ เองไปไหนมา ฮะ เพิ่งออกมาเหรอ ให้ใหม่ อ่ากินเลยค่อยๆกิน เดี๋ยวไปสวาบปับ สวาปามแล้วติดคอนะ ติดคอมีสิทธิ์ตายนะ เศษอาหารเข้าหลอดลมชักดึกๆตายเลยนะ เออว่าแต่ คนนะแมวก็ตายได้นะมึง ไปสวาปาม หรือเป็นว่าสวาปาม การสวาปามนี่ อาจ วายชีวาวาดได้นะมึง ค่อยกิน ข้ากวาด ถนนต่อก่อน เอากินกินข้าเอาไว้ตรงนี้ ของอาหาร ฝากไว้ตรงนั้นอย่าลืมนะ มึงเตือนกูด้วยนะเว้ย ข้ากวาดนี่ต่อก่อน ยังไม่แล้ว เหลือส่วนเดียว กวาดต่อกวาดต่อ นี่ขออ่าน นี่หน่อยโอ้ถ้าได้เอา แอปแปลภาษามา เทสได้จะ ได้ความหมายนะ ขออ่านก่อน A home which house a cat is just a house แปลเถอะ เอออ่านอ่านได้ไปได้นะ แต่แปลไม่ได้นะ แค่อ่านได้แต่แปลไม่ได้นะแปลยังไข้หัวซะเลย ว่าเออไอ้นี่มันอ่านถูกอ่านผิด นะแปะยิ้มยังไข้หัวซะเลย โอ้มีใบไผ่ออกเอาใบไผ่มันออกก่อน โอ้สวยสวยสวยใบไผ่ออกก่อน ใบไผ่ออกจากแปะยิ้มก่อน โอ้ต้องเอาแอป ไปกด เอาแอปแปลภาษา จะช่วยได้เยอะเห็นละเห็นละ แต่ต้องไปกดเอาแอปก่อน แอปแปลภาษา ยุคนี้เป็นยุคไอทีเป็นไง ยุคการเรียนรู้ คนเราไม่แก่เกินเรียนนะ สิ่งที่ไม่รู้ถ้าเรียนรู้ก็จะรู้คน <laughs> โอ้ดูเหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายนะ พูดแล้วมันจะง่ายนะสิ่งไม่รู้เรียนแล้วจะรู้นะโอ้ยังมันง่ายแต่ว่า เดี๋ยวกวาดให้เสร็จก่อนนะครับ บัดดี้กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม กินให้อิ่มเลย เก็บทุกเม็ดเด้อ กินทุกเม็ดกินทุกเม็ดกินเลย กิน กินให้หมดกินให้หมด อิ่มแล้วเหรอ อู้อิ่มแล้ว อิ่มดูจังกินให้หมดนี่เสียดายมันยังเหลืออยู่เออกินเลย กิน กินให้หมดแล้ว เร็วๆเสียดายมันกินให้อิ่มกินให้หมด เออนั่นเก็บทุกเม็ด เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดเร็ว